ทำง่ายมากใช้วัตถุดิบหลักเพียงแค่ 3 อย่าง คำเตือนควรบริโภคแต่น้อยถึงแม้ว่ามันจะอร่อยมากก็ตาม เริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะใช้นมข้นหวานยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 1 กระป๋อง กระป๋องนี้ 388 กรัม ถ้าใช้นมข้นหวานยี่ห้ออื่นน้ำหนักมันไม่ได้เท่านี้ป้าใช้ได้ไหม ถ้าต่างกันนิดๆหน่อยๆ 10 กรัม 20 กรัมใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเมนูนี้ไม่ได้ต้องการความเป๊ะมากนัก ตามด้วยไมโล 230 กรัม หรือว่า 1 ถ้วยตวงครึ่งกับอีก 1 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 31 ช้อนกลางปาดเรียบ ช้อนกลางในความหมายป้าคือดูรูปมุมบนซ้ายได้เลยนะคะ ใช้ไมโลตัวไหน 3 in 1 ได้ไหม ไมโลที่ป้าใช้ก็ตามที่โชว์ให้ดูเมื่อสักครู่ค่ะ 3 in 1 คงใช้ได้แต่ไม่เคยใช้เหมือนกัน ไม่มีไมโลใช้โอวัลตินได้ไหมก็น่าจะได้นะคะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ปริมาณไมโลที่ใช้เพิ่มได้ลดได้นะคะ ตอนนี้เปิดไฟอ่อนค่ะ แล้วคนจนกระทั่งไมโลละลายเข้ากันดีกับนมข้นหวาน คนเลยได้ไหมป้าไม่ต้องตั้งไฟได้หรือเปล่า จริงๆได้ค่ะ แต่ว่าการตั้งไฟจะทำให้ส่วนผสมเข้ากันง่ายขึ้น ถ้าไม่ตั้งไฟมันจะคนเข้ากันยากหน่อย แล้วก็อาจจะมีไมโลบางส่วนเป็นเม็ดๆนะคะ แต่ต้องย้ำเลยนะคะว่าเอาไฟอ่อนๆพอ เพราะว่าถ้าไฟแรงเกินไปเนี่ยบางทีนมข้นหวานกับไมโลเมื่อผสมกันแล้วมันจะแห้งแข็งค่ะ เข้ากันแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงแรกมันจะดูเหมือนเป็นเม็ดๆไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นเรื่องปกติ ทำได้แบบนี้กินเลยได้ไหมป้าจริงๆได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนอยู่มันจะดูเหลวๆ แต่ถ้าตั้งทิ้งไว้พอเขาเย็นตัวลงนะคะ มันจะแข็งขึ้น พอแข็งขึ้นค่ะ ตอนตักใส่แก้วมันจะตักยากมันหนืดเกินไป ดังนั้นป้าจะเติมนมข้นจืดลงไป 100 ml หรือว่า 8 ช้อนกลางครึ่ง นมข้นจืดคือแบบนี้นะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้าไม่ใช้นมข้นจืด ใช้นมสดได้ไหมป้า ก็ได้ค่ะ แต่ว่านมข้นจืดมันจะมันกว่านะคะ แล้วก็จะเก็บได้นานกว่า ตอนนี้ยังตั้งไฟอ่อนอยู่นะคะ คนจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากัน นมข้นจืดใส่มากกว่านี้ได้ไหมป้า ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าระวังส่วนผสมมันจะเหลวเกินไป มันก็จะดูไม่ยืดไม่น่ากิน ใจเย็นๆ ค่อยๆคนไป อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เมานิดนึงได้ไหม เมื่อก่อนป้าเคยขายนมเหนียวค่ะ ขายดีอยู่นะคะ คนซื้อเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ป้าขายนมเหนียวเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย แต่สมัยที่ป้าขายไม่ได้ขายไมโลเหนียวหรือว่านมเหนียวไมโลนะคะ จะเป็นรสเบสิกทั่วไปอะค่ะ โกโก้ชาไทยชาเขียวอะไรพวกนี้ บอกทำไมไม่รู้ รู้แต่อยากบอก จะเห็นได้ว่าตอนนี้ส่วนผสมจะเหลวประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขายังร้อนอยู่ เดี๋ยวเราตั้งทิ้งไว้เขาเย็นตัวลงจะหนืดขึ้นค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเดือดเบาๆแบบนี้ปิดเตาเลยค่ะ นำส่วนผสมที่ได้ถ่ายใส่ชามหรือใส่หม้อใบใหม่ เพื่อไม่ให้ความร้อนที่ค้างอยู่ในหม้อที่เราใช้ตั้งไฟอะค่ะ มันมาทำให้ส่วนผสมของเราแห้งเกินไป อีกอย่างมันจะทำให้ส่วนผสมของเราเย็นตัวเร็วขึ้นด้วยนะคะ ถามว่านมเหนียวที่ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่นำไปใช้งานเลยไม่ได้หรอป้า จริงๆได้นะคะ เพียงแต่ว่าป้ารู้สึกว่าถ้ามันยังร้อนยังอุ่นอยู่เนี่ยพอราดลงไปบนน้ำแข็ง น้ำแข็งเขาจะละลายไว เหตุผลมีแค่นี้เองค่ะ ตั้งทิ้งไว้เมื่อเย็นเราจะเห็นว่าเหมือนเป็นฝ้าๆเกาะอยู่ที่ด้านบนของผิวนะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ใช้ได้ เห็นไหมคะ ตอนนี้เย็นสนิทแล้วเขาหนืดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยค่ะ ถัดมาค่ะไปเตรียมน้ำแข็งกัน ใครจะใช้น้ำแข็งหลอด น้ำแข็งป่นใช้ได้ค่ะ แต่วันนี้ป้าจะทำเป็นเหมือนแบบน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะ เพราะว่าเห็นร้านไหนทำเป็นน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะแล้วขายคู่กับนมเหนียวขายดีขายดีค่ะ ใครจะใช้น้ำแข็งธรรมดากดข้ามไปดูนาทีที่ 5.32 ได้เลย มาดูเครื่องกัน เครื่องทำน้ำแข็งใสอันนี้ป้าเพิ่งถอยมาใหม่จาก Shopee สดๆร้อนๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะคะ มี2ใบมีด แล้วก็ระยะห่างระหว่างถาดน้ำแข็งด้านล่างกับตัวบดน้ำแข็งเขาจะห่างกันหน่อยค่ะ ป้าซื้อมา 1,000 นิดๆนะคะ ใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ แต่ว่ามันจะมีรุ่นที่เล็กกว่านี้ถูกกว่านี้ค่ะ ประมาณ 600-700 ก็มี ก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ใครอยากได้แบบเล็กแบบใหญ่ลองคลิกตามลิงก์ที่ป้าใส่ไว้ให้เข้าไปดูแล้วพิจารณาด้วยตัวเองได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ เมื่อเปิดปุ่มอะค่ะ เครื่องทำงานตัวถาดน้ำแข็งด้านล่างมักจะไหลลงมาค่ะ แบบนี้ คนอื่นแก้ปัญหายังไงไม่รู้นะคะ แต่สำหรับป้าค่ะ เอาผ้าสะอาดสะอาดหนาๆหน่อยมาวางรองค่ะ แค่นี้เองเขาก็จะไม่ไหลลงมาแล้ว ตัวเครื่องนะคะจะทำงานเมื่อกดด้ามลงไปเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้ายกขึ้นมาแบบนี้เครื่องก็จะหยุดทำงาน ใส่น้ำแข็งลงไปในตัวเครื่อง เมื่อกดด้ามจับลงเห็นไหมคะ น้ำแข็งก็จะบดลงมาอัตโนมัติ ให้ดูเกล็ดน้ำแข็งที่ได้จากเจ้าเครื่องนี้ค่ะ ป้าถือว่าความละเอียดโอเคเลยนะคะ มาตักน้ำแข็งใส่แก้วกันค่ะ ป้าจะใช้แก้วขนาด 12 ออนซ์ แน่นอนค่ะ จะใช้แก้วเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่ว่าป้าเลือกใช้แก้วไซส์ที่เล็กหน่อยเพราะว่าต้นทุนเจ้าตัวไมโลเหนียวหรือว่านมเหนียวไมโลเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ ใส่แก้วใหญ่กลัวว่าราคาขายมันจะแพงเกินไปค่ะ ใครใช้น้ำแข็งธรรมดาก็ใส่ลงไปในแก้วได้เลยค่ะ แต่ว่าดูสิเห็นไหมพอมันเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งมันจะดูปุกปุยน่ากิน ไม่ต้องใส่ให้เต็มล้นมากนะคะ เหลือพื้นที่ไว้ใส่ท็อปปิ้งด้วย แก้วตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ค่ะ ร้านบรรจุภัณฑ์มีขายนะคะ หรือหาซื้อไม่ได้ก็เนี่ยแหละค่ะ Shopee เจ้าเก่าเจ้าเดิมมีขายทุกอย่าง ใส่น้ำแข็งเสร็จกดกดกระแทกกระแทกแก้วสักหน่อยนะคะ การตักเสิร์ฟเราสามารถนำเจ้าไมโลเหนียวที่เตรียมไว้นะคะ ราดลงไปบนน้ำแข็งได้เลยแบบนี้ นี่คือวิธีที่1ไมโลเหนียวหรือนมเหนียวไมโลไม่ต้องตักให้เต็มกระบวยนะคะ ประมาณนี้พอ หรือการเสิร์ฟอีกวิธีหนึ่งค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าไมโลเหนียวเพียวๆมันเข้มข้นเกินไป ให้นำนมข้นจืดนะคะ หรือนมสดรสจืดก็ได้ค่ะ เทลงไปในแก้ว ป้าใส่ไปประมาณ 40 ml ต่อแก้วค่ะ เสร็จแล้วก็ตักไมโลเหนียวราดลงไปเหมือนเดิม ยัวๆเลยจ้า ปกติสมัยนี้นะคะ เจ้านมเหนียวเนี่ยป้าเห็นเขาจะใส่ท็อปปิ้งด้านบนให้มันดูน่ากินน่าซื้อมากขึ้น เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ ถ้าใครไม่อยากดูในเรื่องของการตกแต่งแก้ว กดข้ามไปนาทีที่ 8.05 ได้เลยจ้า ตอนตกแต่งแก้วขอไม่พากนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ขนมง่ายๆ วัตถุดิบง่ายๆอะค่ะ บรรดาขนมที่เอามาแปะๆพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่ป้าก็ซื้อมาจากเซเว่นค่ะ ถ้าทำขายก็แนะนำว่าต้องมีหลอดให้ลูกค้านะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีช้อนพลาสติกเล็กๆอะค่ะ ไว้ให้ลูกค้าตักท็อปปิ้งกินด้วย ถ้าใครไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งก็อาจจะต้องใช้เป็นหลอดที่เป็นปลายช้อนนะคะ ลูกค้าจะได้ตักเจ้าตัวนมเหนียวไมโล หรือว่าไมโลเหนียวกินได้ อันนี้โรยผงไมโลเพิ่มนะคะ อ่ะ ป้าไหนบอกจะไม่พาก อ่ะ ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วจริงๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินจ้า ไมโลเหนียวที่ทำได้ถ้ายังไม่ได้ใช้งานยังไม่ได้ตักราด สามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ค่ะ เก็บได้หลายวันอยู่นะ ก็เป็นอาทิตย์อยู่นะคะ แต่ว่านานสูงสุดกี่วันไม่เคยจับเวลาไว้ เก็บนอกตู้เย็นได้ไหมป้า ไม่เคยลองเก็บค่ะ เพราะว่าที่บ้านมดเยอะมาก ถ้านำออกมาจากตู้เย็นมันแข็งนะป้าตักไม่ขึ้น สามารถนำตั้งไฟอ่อนๆได้นะคะ ให้พออุ่นจะตักง่ายขึ้น ตอนอุ่นอาจจะเติมนมข้นจืดเพิ่มลงไปได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้ารีบก็ตักตอนที่มันยังอุ่นๆนะคะ ราดบนน้ำแข็งได้เลย แต่อย่างที่บอกนั่นแหละ ถ้ามันยังอุ่นมันยังร้อนน้ำแข็งก็จะละลายง่ายเท่านั้นเองค่ะ ถัดมาค่ะต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบสำหรับนมเหนียวไมโลหรือว่าไมโลเหนียวหรือว่าไมโลลาวา1สูตรนะคะ จะเรียกอะไรก็เรียกเนาะมันชื่อมันแล้วแต่จะเรียก นมข้นหวานป้าใช้แบบกระป๋องค่ะ1กระป๋อง 21 บาท 50 สตางค์ใครจะทำขายอยากลดต้นทุนนะคะ สามารถใช้นมข้นหวานแบบที่เขาขายเป็นถุงได้อะค่ะ ถุงหนึ่ง2กิโล ต้นทุนมันก็จะลดลงอะนะจ๊ะ ไมโล 42 บาท 93 สตางค์คิดจากไมโลแบบที่ป้าโชว์ให้ดูค่ะ ถุงหนึ่ง600 กรัมมันราคา 112 บาท นมข้นจืดค่ะ 5 บาท 68 สตางค์ อันเนี้ยที่ป้าคิดจากแบบว่านมข้นจืด 1 กรัมเท่ากับนมข้นจืด 1 ml เลยนะคะ ซึ่งจริงๆน่ะมันจะต่างกันอยู่นิดหน่อยแต่ไม่เยอะค่ะ ก็เลยถั่วๆปัดๆไป ต้นทุนอันนี้ป้าคิดจากนมข้นจืดแบบกระป๋องอย่างที่ถือให้ดูในคลิปเช่นกันค่ะ เหมือนกับนมข้นหวานค่ะ เขาจะมีเป็นถุงเป็นกล่องแบบที่ไซส์1กิโลค่ะ ต้นทุนจะถูกลงกว่านี้ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าคิดตามนี้ต้นทุนวัตถุดิบ1สูตรจะอยู่ที่ 70 บาท 11 สตางค์ ป้าตักแบ่งใส่แก้วขนาด 12 ออนซ์แบบในคลิปนะคะ ได้ทั้งหมด 10 แก้ว แต่ละคนอาจจะตักได้ไม่เท่านี้นะคะ อาจจะตักได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ขึ้นกับปริมาณการตักค่ะ ถ้าตักได้ 10 แก้วเท่ากับป้า ต้นทุนวัตถุดิบนมเหนียวไมโลต่อแก้วจะอยู่ที่ 7 บาทกับ 1 สตางค์ อันนี้เฉพาะตัวนมเหนียวไมโลเปล่าๆนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าถ้าคิดแบบเป็นแก้วเลย 1 แก้วต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าป้าจะไม่ได้บวกพวกท็อปปิ้งให้นะคะ ใครใส่อะไรลงไปบวกเพิ่มกันเอาเองเลยค่ะ แก้วและฝาป้าสั่งมาจาก Shopee นะคะ ราคารวมค่าจัดส่งแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ชุดละ1บาท74 สตางค์ ใครอยากซื้อร้านเดียวกับป้าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ เลื่อนหาดูได้เองเลยนะคะ ส่วนของนมข้นจืดที่ใส่ลงไปในน้ำแข็ง ก่อนที่จะราดนมเหนียวไมโลจะอยู่ที่1บาท70 สตางค์ ใครไม่ได้ใส่ตัดทิ้งได้เลยค่ะ น้ำแข็งตีไปว่า 2 บาทค่ะ หลอดและช้อนตีไป 75 สตางค์ อันนี้เป็นเกรดแบบบางๆนะคะ ใครใช้แบบเกรดหนาเวอร์วังอันนี้ต้องไปบวกกันเองเด้อ นมเหนียวไมโลคิดไปแล้วเมื่อสักครู่ 7 บาท 1 สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับ 1 แก้ว 12 ออนซ์ 13 บาท 20 สตางค์ ย้ำอีกรอบนะคะ ยังไม่รวมค่าท็อปปิ้ง ใครใส่อะไรลงไปบวกเพิ่มเข้าไปได้เลยค่ะ ต้นทุนที่คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าห่อค่าจีปาถานู่นนี่นั่น ถ้าจะทำขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้าป้าจะขายแก้วละ 25 บาทยังไม่รวมท็อปปิ้งค่ะ โหป้าขายแพงอ่ะไม่เป็นไรนะคะ ก็ลองคิดและคำนวณต้นทุนแล้วตั้งราคาขายที่ต้องการได้เลยค่ะ อย่าลืมบวกกำไรด้วยนะ ถ้าอยากลดต้นทุนอาจจะลดปริมาณของเจ้าตัวไมโลเหนียวที่เติมลงไปก็ได้ ยังไงปรับกันเองอีกทีให้เหมาะนะ ท็อปปิ้งอาจจะเลือกที่ราคาถูกหน่อยนะคะ อย่างเช่นพวกเยลลี่พวกอะไรที่ราคาไม่แพงอะค่ะ ก็จะได้ขายได้แบบแก้วละ 30 35 อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าขายเด็กๆ ลดขนาดแก้วลงมาให้เล็กกว่านี้แล้วขายให้ถูกลงได้เลยค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ